อี พี สองมาแล้วนะคะ มากับตอนนกหลง และตอนบัวโรยคืนทุ่ง เรื่องราวจะสนุกแค่ไหน มารับฟังต่อกันเลยค่ะ นกหลง ตุงยาวปักเรียงรายเป็นระยะระยะ ตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้านจนถึงวัด ตงคือธงทอจากเส้นด้ายกว้างคืบเศษ ยาว สามถึงสี่ วา มีทั้งสีแดง สีเหลือง สีขาว และธงสีธงชาติ มันคือสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่า บ้านนี้มีงานปอย ตุงปักเรียงรายนำไปสู่ประรำพิธีหน้าอุโบสถสิ้นสุดลงตรงนั้น ตรงที่สาวๆนับสิบ เยื้องกรายฟ้อนเล็บอยู่หน้าประรำพิธี ของกลองและเครื่องประโคมโหมแห่ให้จังหวะตะลึงโมง ย่างเจ็ดบาท แก่เท้านับสิบคู่ ย่างเจ็ดบาทคือจังหวะการก้าวเท้า เยื้องกรายของสาวๆฟ้อนเล็บ สาวๆสดสวยด้วยซิ่นต่อซิ่น กับเสื้อแขนกระบอกสีสดใส เล็บทองเหลืองกรีดกรายร่ายฟ้อน แสงล่าเชิดหน้าสูง รู้แล้วแหละ รู้ได้โดยไม่ต้องให้ใครบอก วันนี้เธอสวยเด่นที่สุด หยุดสายตาทุกคู่ คนสวยครับ ยิ้มหน่อย แสงล่าชม้อยตายิ้มให้อย่างที่หัดมาจากกระจก กล้องถ่ายรูปกดแชะ เธอชำเลืองทอดแววหวานแก่คนถ่าย ทันใดก็เหมือนถูกหน้าจังงัง เขาลดกล้องลง ยิ้มโก้เก้ ยิ้มนั้นเธอจำได้ แววตาคมกริบเหมือนใบมีดโกน รอยยิ้มทรงเสน่ห์ไม่เคยพบเคยเห็น จะมีใครเสียอีก นอกจากเจ้าหงหินที่หัวใจครุ่นหา สาวน้อยหลบตาหน้าแดงก่ำด้วยความเขิน กรองปลดปลดรัวทีที เท้าคู่ที่เคยคล่องแคล่วกลับติดขัด เขาคนนั้นเล็งกล้องแล้วกดอีก สร้อยคอเส้นใหญ่วับแววแขวนพระขุนแผน ยิ้มอีกแล้ว ยิ้มที่เหมือนกระชากใจ ทั้งยวงออกจากอก จะหลบจะเมินก็เหมือนสายตาถูกตรึงไว้ คนอื่นๆ คลาคล้ำดูเบลอๆไปหมด เหมือนคนอื่นๆจะเป็นเพียงดาวบริวารใต้แสงจันทร์สุกใส แสงล่ารู้สึกเหมือนตัวเองฟ้อนให้เขาดูคนเดียวเท่านั้น ฟ้อนบำเรอบูชาเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ มือเอ๋ยเท้าเอ๋ยดูติดขัดไม่ได้ดั่งใจ กระทั่งท่าสุดท้าย พัดบัวบาน แล้วยอบตัวพนมมือ เธอจึงถอนใจโล่งอก อีล่า อีล่า หือ พระเอกถ่ายรูปมึงแน่ เจ้าหงหินไง กูจำได้ เขาก็ถ่ายทั้งหมดแหละ ไม่ใช่ถ่ายเฉพาะกู แน่ ตามมาแล้ว อีล่ากูไปก่อนนะ เดี๋ยวอีซอนรอกูด้วย สาวบัวซอนไม่รอด้วย มันจ้ำเท้าหนี สาวน้อยชำเลืองแลข้างหลัง พระเอกในความฝันตามมาติดๆ เธอจ้ำเท้าหนีด้วยความมายาหญิง แต่เขาก็ไม่ละลด คนสวยครับ คนสวย เดี๋ยวซี่ ระวังจะสะดุดนะ แสงล่าหน้าแดงแก้มแดง ใบหูก็เหมือนจะแดงด้วย เพราะมันร้อนสู้ๆ สิ้นต่อตีนยาวก้อมเท้า ก็พัวพันแข้งพันขาเหมือนแกล้ง คนสวยครับ เขาเรียกอีกแล้ว แสงล่าอายม้วนกลัวคนอื่นจะได้ยิน เขาทำไม่รู้ไม่ชี้ตามตื้อมาถึงที่ศาลาพัก เพื่อนสาวช่างฟ้อนมองหน้าเธอ มองตาเขา แล้วก็กลับไปมองหน้าเธออีก แสงล่ารู้สึกหยิ่งทะนงและภูมิใจอยู่ลึกๆ ที่พบว่าแววตาเพื่อนๆ ส่อความอิจฉาอยู่นิดๆ อีล่าเขาอยากคุยกับมึง พี่สายคำหัวหน้าช่างฟ้อนกระซิบ แสงล่าไวยอายหุบไหล่หล่อนตุบตับ พี่สายคำตัวดียังมีหน้ากวักมือเขาให้เข้ามาในศาลาอีก แสงล่าหันหลัง ผลักคนนั้นทีหนึ่ง คนนี้ทีหนึ่ง คนอื่นๆก็ค่อยๆเลี่ยงออกไปห่างๆ เหลือเพียงเธอกับพี่สายคำเท่านั้น ผมชื่อพรชัย เขาพูดกับแม่สื่อตัวฉกาจ แต่กลับชายตามมาทางนี้ แสงล่าหลบลง พี่ชื่อสายคำ อีกคนล่ะครับ อยากรู้ก็ถามเองสิ พี่สายคำให้ท้ายเขาเลยย่ามใจ กระฉกก้นเข้าหาอีกนิด แม่สื่อนกรู้รีบลุกไปอีกฟาก แสงล่าขวยเขินหน้าแดงก่ำ ผมรู้แล้วแหละ เขาเริ่มต้น น้องสาวชื่อแสงล่าใช่ไหม เอ๊ะ ใครบอก เขาหัวเราะเบาๆ ดวงตาเหมือนจะเต้นได้ ร่ำลือกันว่า คนงามบ้านนี้ชื่อแสงล่า เมื่อได้มาพบ ได้รู้ว่าเป็นคุณ เป็นบุญของผม เป็นวาสนาของคนต่ำต้อย ที่ได้มารู้จักคนงามอย่างคุณ ล่าครับ ถ้าไม่รังเกียจ กรุณารับผมไว้เป็นเพื่อนสักคนได้ไหม ล่ามันสาวบ้านนอก บ่ดีบ่งาม แสงล่าเริ่มปรับตัวได้แล้ว จะรับไว้เป็นเพื่อนก็กลัวไม่สมศักดิ์ศรีเพิ่น โธ่ใครว่า ล่าคงรังเกียจผมกระมัง คุณคงมีเพื่อนหญิงเยอะแยะแล้ว ไม่ ไม่มีเลย ฟ้าผ่าสิเอ้า เขาพูดลดเลี้ยวเกี้ยวพาหวานหูนัก พี่สายคำไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆแล้ว น้ำเสียงน้ำคำของเขาจึงออดอ้อนอ่อนหวานเต็มที่ แสงล่าไม่เคยได้ยินคำพูดเพราะๆจากปากหนุ่มไหนมาก่อน พออกพอใจนัก พอใจที่จะได้ฟัง พอใจที่จะได้ยิน หอมอะไรหนอโชยมาอ่อนๆ หอมน้ำมันพรายใช่ไหม หรือหอมน้ำมันผม ไม่เหม็นเหงื่อเหม็นใครเลย เสื้อผ้าก็สะอาดสะอ้าน เป็นกลีบงง ต่างจากเสื้อผ้าของหนุ่มลูกบ้านทั่วไป คงจะรวยไม่เบา เธอคิดสร้อยก็ทอง แหวนก็ทอง ใส่นาฬิกาสายทองเสียด้วย ยิ่งคุยยิ่งชอบ แสงล่าถอนใจอ้อยอิงเมื่อจำใจต้องจากลาเมื่อตะวันตก ให้ผมไปส่งบ้านนะล่า ไม่ดีกระมัง เธอลังเลสองจิตสองใจ อยากอวดคนอื่นๆก็อยาก กลัวคนเขานินทาก็กลัว ผมอยากรู้จักบ้านไว้น่ะ นะล่านะ ไว้วันหลังดีกว่า ล่าไปแล้วนะ คุณพรชัย สาวน้อยสบตาเขาละห้อย ตาต่อตาทอดแววหวาน พรชัยหัวเราะแผ่วเบา หนุ่มผมซ่อนแววอิ่มเอม เดือนแรมเพลงโผล่พ้นยอดมะพร้าว บนคันนาแข็งมีคนเดินหันหลังให้วัดอยู่ประปราย แสงล่าใจลอยแทบจะเดินชนเพื่อน มาพบน้องนวลละอองแรกเห็น ผิวพรรณผุกผ่องดังจันทร์เพ็ญ อยากจะเป็นคู่ครองแม่น้องนาง บทร้องของเจ้าหงหินแว่วมาในหู มันคือบทโลมนาง ตอนพระเอกพบกับนางมุขวดีลูกสาวยักษ์ เขาไม่ได้เกี้ยวนางคนนั้นหรอก เขาเกี้ยวเธอต่างหาก หูตาผาวระยับปานจะหยาดหยด ที่สื่อถึงกันมันบอกให้รู้ว่าเขาจะรักเธอจริงไหมหนอ เจ้าหงหินได้นางมุขวดีแล้วในคืนนี้ พรุ่งนี้เขายังจะมีนางสลีกันทากับนางสุรกัญญาอีก แล้วคนที่สวมบทบาทเล่า นอกจากนางแสงล่าแล้วเขาจะมีนางอื่นๆอีกไหม เดือนแรมลอยบิดเบี้ยว หมาเห่าโฮ่งห้างจากหัวบ้าน แสงล่าเปิดประตูท้ายสวนที่ติดทุ่งนา ไม่ทันจะหับประตูก็มีเสียงทักทำเอาสะดุ้ง แสงล่า คุณพรชัย พรชัยก้าวออกจากเงามืดข้างซุ้มข่อย เสียงหัวเราะที่ดักไว้น่าฟังดังแผ่วทุ้ม กลิ่นหอมน้ำมันโผมโชยมาอ่อนๆ เขาเดินจนชิด แสงล่าถอยห่างเข้าประตู เขาก็ตามมาติดๆ เธอยันประตูปิด เขาก็ผลักออกจนได้ คุณพรชัย ดึกแล้วคุณมาทำไม โธ่ ผมคิดถึง เขาออดอ้อน ใจผมจะขาดร้อนๆ อยู่แล้วนะ คุณรู้ได้ไงว่าบ้านล่าอยู่ที่นี่ เอาเถอะน่า ผมรู้ก็แล้วกัน เขาขยับเข้าใกล้หาอีก สาวงามถอยหลัง คุณกลับไปก่อนเถอะ เดี๋ยวคนอื่นมาพบ โธ่ ใจคอจะตัดรอนเชียวหรือ ล่าจ๋า เหมือนบทบาทบนเวที เขายื่นมือมารวบมือเธอรวดเร็ว แสงล่าตะลึงงัน จากตะลึงก็เป็นหนาวสู้ร้อนซ่า ตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงหัวอกหัวใจ อย่า อย่า คุณพรชัย ผมรักคุณ รักเขาทำกันอย่างนี้หรือ ปล่อยนะ ไม่ปล่อย จะกอดไว้อย่างนี้แหละ แล้วสองแขนเหมือนงูเลื้อยก็เลื่อนปราดออกโอบ แสงล่าขืนตัวสู้แรงไว้ หนาวหนาวร้อนร้อน ใจหวิวเหมือนตกเหว ทั้งทึ่งทั้งหยิก แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย ปล่อยนะ ล่าจ๋า เสียงทุ้มของเขาสั่นๆ หายใจหอบๆ พร้อมก้มต่ำลงมา สาวน้อยเบือนหน้าหนี ปล่อยสิ เดี๋ยวพ่อเห็น ช่างเถอะ พ่อจะได้รู้ว่าเรารักกัน พ่อดูนะ ถึงข้า พรชัยก็ยอม พูดไม่พูดเปล่า จมูกเหมือนไฟลนก็นาบลงตรงนั้น ตรงนี้ จนใจมันขาดอยู่แล้ว แล้วโลกทั้งโลกก็เหมือนถูกตรึงให้หยุดกับที่ เมื่อริมฝีปากร้อนผ่าว แต่นุ่นละมุน นาบลงมาปิดปากเธอ แสงล่าอ่อนระทวย เป็นขี้ผึ้งลนไฟ สองแขนที่ผลักไสกลับสิ้นเรี่ยวแรงตกแผละ ล่าจ๋า จ๋า พี่รักล่า รักเท่าฟ้า พี่หลอกล่า พี่มีเมียแล้ว ฟ้าผ่าเถอะล่า เราไปคุยกันทางร้านฟางเถอะ ดึกๆน้ำค้างมันลง ล่าของพี่จะไม่สบาย หวานนักเคลิบเคลิ้ม เลื่อนลอยเหมือนโบยบินบนก้อนเมฆ แสงล่าปล่อยให้เขาอุ้มช้อน มาสะดุ้งอีกที ก็ต่อเมื่อหลังแตะฟอนฟางแล้ว อย่า เธอครางเสียงกระเส่า หอบหายใจสะท้อนสะท้าน พรชัยทิ้งน้ำหนักตัวกดทับลงมา ล่าจ๋า เขาครางเสียงกระเส่าไม่แพ้กัน ล่าคนสวยเป็นของพี่เถอะนะ อย่า โธ่ ไม่เอานะ อย่า ลุงตุ่นพลิกตัวเมื่อฟ้าแจ้ง คอแห้งผากและกระหายน้ำเป็นที่สุด แกโผเพไปจ้วงกระบวยดื่มน้ำอักๆที่หม้อน้ำ บ้านอื่นเขาลุกมาสับฟืนกันโครมโครม แต่ลูกสาวบ้านนี้ยังไม่ตื่น ลุงตุ่นเริ่มเหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวแล้ว อมน้ำบ้วนปากคลุกคลุก อีล่า ลุกลุก ครัวไฟเงียบกริบ ขี้เถ้าเย็นเชือกค้างคาเตาอยู่อย่างนั้น เงียบกริบ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากลูกสาว ลุงตุ่นขุ่นมัวในอารมณ์ อีล่า สายล่าฟ้าเหลืองแล้ว หลับกินบ้านกินเมืองอยู่นั่นแหละ ขี้ก็ไม่ทันให้หมาแดก กุกกุกกักกัก นางลาขี้หูขี้ตางัวเงียออกจากห้อง ลุงตุ่นเคืองลูกสาวหัวดื้อยิ่งนัก ตรงไปเตะประตูโครม แล้วแกก็ต้องตะลึงงันอยู่ตรงนั้น ไม่มีอีล่าอยู่ในห้อง บัวโรยคืนทุ่ง ลุงตุ่นเมาตาขวางแต่บ่าย ตุ่นอุ้งฟะ ชื่อก็บอกแล้ว อุ้งคือไห ฟะคือกระชอก ลุงตุ่นไหกระชอกคนนี้ เมาร้ายนัก นางลาเก็บตัวเงียบกริบอยู่ในสวน แกวอแวจู้จี้กับผัวไม่ได้เด็ดขาดตอนนี้ ต่อให้เป็นวัวเป็นควายก็อาจจะถูกมันเตะเอาง่ายๆ อีล่ามันหนีไปไหน หนีไปกับลิเก นางอ้อมแอมหลบตาเพื่อนบ้าน อดสู สุดอดสู อีล่านะอีล่า เสียแรงเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าช้อน น้อยหนึ่งจะคิดถึงแม่มันก็ไม่มี มันหนีไปเมื่อไหร่ เมื่อวานแล้ว ไปตามหรือยัง นางลาส่ายหน้าท้อแท้ จะไปตามที่ไหน ใครจะรู้ ลิเกไปสารพัดทิศ ตามปอยรามบ้านใต้บ้านเหนือทั้งอำเภอ บุญทามันก็ไปสืบมาหมดแล้ว มีแต่ลิเกคณะอื่น ไม่มีแก้วเสียงทองเล่น เฮ้อ เพื่อนบ้านนางนั้นปรง นี่แหละนะคำโบราณ ว่าเลี้ยงลูกได้แต่ตัว หัวใจดูไม่เห็น เออ ได้ข่าวว่าบุญทาจะมาขอมันไม่ใช่หรือ เสียดายนะ ได้บุญทาเป็นลูกเขย เหมือนได้ขุมเงินขุมทองไว้กับบ้าน ได้ยินผัวสูว่าจะเรียกทองตั้งห้าบาท นาอีกสามไร่ไม่ใช่เหรอ พอ พอเถอะอีปา นางลาโบกมือห้าม กูอายไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว เรื่องบุญทานั่นเป็นความคิดของพ่อมัน อีล่ามันไม่ชอบบุญทาเป็นทุนอยู่แล้ว มันเลยหนีไปหรอ พอเถอะพอเถอะ ถ้ามึงจะพูดแต่เรื่องนี้ก็กลับไปเถอะ ไม่ต้องมาหากู บ้านทุ่งหัวดง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เดิมชื่อบ้านทุ่ง แต่วัดชื่อหัวดง คนบ้านอื่นเลยเรียกว่าบ้านทุ่งหัวดง เพื่อไม่ให้พ้องกับบ้านทุ่งอื่นๆ อันดกดื่น หมู่บ้านเล็กและห่างไกลอย่างนี้ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้น มักรู้ทั่วถึงกันในเวลาอันรวดเร็ว ข่าวคราวคนงามแสงล่าหนีตามลิเกแพร่ระบาดไปเหมือนไฟลามทุ่ง พักนั้นลุงตุ่นแทบไม่กล้าเยี่ยมหน้าออกไปไหน กระนั้นพี่น้องชาวบ้านที่เสือกสอรู้ อันเป็นปกติวิสัยก็ยังอุตส่าห์มาเยี่ยม มาเคาะได้ มาเค้นเอาความจริงจากปากแกให้ได้ ที่มาดีแกก็พูดดี ที่มาแบบเยาะเย้ยให้เจ็บช้ำ แกก็ตะเพิดไม่ไว้หน้า ลุงตุ่นได้แต่นั่งจมกับขวดเหล้า ตาแดงก่ำตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันตก เจ็บใจนัก แค้นใจนัก ให้อีล่า มันเอาตีนกระแทกหน้าแกเสียยังจะดีกว่า ยังไม่เจ็บเท่ากับมันหักหน้าแกแบบนี้ หัวดง หมู่บ้านเล็กๆ ไฟลามทุ่ง แม้นจะลุกรวดเร็วก็ดับรวดเร็วเช่นกัน แล้วหัวดงก็คืนสู่ความสงบอีกครั้ง กลางคืนกลางวันยังมีอยู่เรื่อยๆ แดดยังส่อง ลมยังพัด น้ำค้างยังหล่นวิววิว ในความเงียบ แล้วคืนหนึ่งแสงล่าก็กระเชอะกระเซิง กลับมาเหมือนนกปีกหัก ค่ำคืนหมาเห่า หกหักหัวบ้านท้ายบ้าน ลมลากยอดไผ่หวิดวิวซาสู้ นางลานอนห้องน้อยมืดมิด ตาตุ่นเมาหลับไปแล้วในห้องใหญ่ อาจจะไม่ดึกแต่ดึกแล้วสำหรับที่นี่ ทันใดนางก็หูผึ่ง แม่ แม่ เหมือนจะมีเสียงเรียก เหมือนจะหูแว่ว นางเงี่ยงหูหาอีกครั้งเหมือนไม่แน่ใจ แม่ พรวดพราด นางเลิกผ้าห่มทิ้ง คว้านมือหาไม้ขีด นางขีดผิดขีดถูกอยู่เชี่ยเชี่ย ไฟลุกลามแช นางจ่อไฟที่จุด แล้วย่องย่องไปเปิดประตู แม่ อีล่า อีล่ายืนอยู่นอกรั้ว ในแสงสลัวของโคมไฟ สารรูปมันดูผอมโทรมผิดตา วูบแรก นางรารู้สึกดีใจ เหมือนหาเงินที่หายพบ อีกวูบ คือความโกรธแค้น นางแคนเสียงออกจมูกเย็นชา อีล่า แม่ล่าผิด ผิดไปแล้ว อีล่า มึงจริงๆ แม่ไม่ได้ฝันไปนะ นางลูบผมลูบเผ้ามัน ขวัญเอ้ยขวัญมาเถอะ แม่ พ่อตื่นแล้วยัง กูตื่นแล้ว เสียงตอบดังจากข้างหลัง แสงล่าตัวเย็นเฉียบ พ่อ เออ กูเอง ยังมีหน้ามาเรียกกูว่าเป็นพ่ออีกเหรอ ลุงตุ่นหัวเราะกระหึ่มต่ำ แล้วกลาดเข้าหา แกจิกผมมันจนหน้าหงาย แสงล่าหวีดร้องตัวสั่นรัว นางลารีบแกะมือผัวแต่แกะไม่ออก พ่อมัน อีล่าเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆ ค่อยพูดค่อยจากันเถอะ มึงอย่าเสือกอีเฒ่า ลุงตุ่นตาขวาง ออกแรงดึงผมลูกสาวจนน้ำตาเล็ด แล้วแกก็ตบฉากๆ จนหน้ามันสะบัด ตบตามแรงแค้น ตามแรงเจ็บที่มันอัดอยู่ในอก แสงล่าเลือดกลบปาก หวีดร้องเสียงแหลม เพื่อนบ้านใกล้เคียง จุดไฟออกมาชะเง้อชะแงดู พ่ออีล่า นางลาเหนียวแขนผัวไว้ อายพี่น้องชาวบ้านเขาบ้าง มีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน สูอาหรือ ลุงตุ่นแค้นเสียงหยาบเยาะ ที่มันหนีตามลิเกไป สูไม่อายหรือ นี่แน่อาย นี่แน่อาย ผัวนางตบอีก ตบไม่ยั้งมือ นางเข้าพัวพันขวางมือ ขวางตีนผัว ฝ่ายมือที่ฟาดฉากๆ ถูกลูกสาวบ้าง ถูกนางบ้าง แล้วนางก็ถูกผลักกระเด็นออกมา ลุงตุ่นทิ้งผมลูกสาว ลากถูลูดไถกัง พร้อมเสียงหวีดร้องโหยหวน โธ่อีล่า นางลาเฝ้าเวียนเข้าเวียนออกเคาะประตูเรียกลูกสาว สายแล้วมันยังเงียบ หายเข้าไปในห้องตั้งแต่เมื่อคืน ไม่ยอมออกมา นางได้แต่ร้อนอกร้อนใจ กลัวไปสารพัด กลัวมันจะเป็นลม กลัวมันแอบแขวนคอตายอยู่ในห้อง เพราะความน้อยใจพ่อมัน อีล่า อีล่า สายแล้วกินข้าวลูก โอ้มันอยู่นั่นแหละ ลุงตุ่นหงุดหงิดฉุนเฉียว เอาสิ ทูลหัวทูลเกล้าเข้าไปประเคนมันสิ พ่อมันก็ นางว่าอ้อมแอ้มไม่เต็มเสียง ลุงตุ่นหัวเราะขุ่นๆ ทำไม กูทำไม นางค้อน แค้นเสียงหึแล้วหันไปเคาะประตู ล่า ล่าเอ้ย เปิดประตูให้แม่หน่อยลูก พอสักทีเว้ย กูรำคาญ ลุงตุ่นกระแทกเท้าตึง เดี๋ยวกูก็เตะทั้งแม่ทั้งลูกหรอก ล่า ล่า กูบอกว่าพอ ผัวนางลากระชากเสียงคุณ อีล่า อีหาวขึ้น มึงออกมาหรือจะให้กูเข้าไปลากคอมึง เงียบ ในความเงียบ นางลาใจหาย นางหันมาค้อนผัวแล้วพูดเบาๆ อย่างอดไม่ได้ หรือมันจะแขวนคอตายแล้วไม่รู้ เออ ตายซักก็ดี ลุงตุ่นพลุนพลันลงเรือนไป พ่อกับลูกมึนตึงเข้าหากันอยู่อย่างนั้น อีล่าเปลี่ยนไปมาก มันเอาแต่ปิดปากเงียบ มันหนีไปสองเดือน กลับมาสิบวัน จนป่านนี้นางลายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง นางเรียบเรียบเคียงเคียงถาม มันเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เลี่ยงไม่ได้ก็อืออือฮือฮือแล้วลุกหนี บางวันมันนั่งลูบท้องเลือนลอย แล้วเม้มปากเม้มคอ บางทีก็แค้นเสียงหึหะออกจมูก นางลามึนงง วันหนึ่ง ลุงตุ่นนั่งอมเมี่ยงสูบบุหรี่อยู่ใต้ร่มไม้ นางคะเนว่าอารมณ์ผัวกำลังดี จึงเข้าไปนั่งยองๆอยู่ด้วย พ่อละอ่อนสู หือ ลุงตุ่นค้างรับ สูมีอะไรหรือ พ่อละอ่อน ข้าว่าอีล่ามันท้องนะ ท้อง ข้าว่าใช่ ข้าเคยท้องมาก่อน ข้ารู้ ท้องก็ให้มันไปเอาออกที่อื่น บอกมัน ลูกน้ำเรี่ยน้ำราย จะมาเอาออกที่บ้านกูไม่ได้ สู นางลาอุทานเสียงสูง แต่ผัวนางหัวเราะกล้าวกล้าว สูบอกมัน พอใจจะอยู่ก็อยู่ พอใจจะไปก็ไป ลูกหมาหลง กูไม่อยากให้เลือดมาเปื้อนบ้าน ลุงตุ่นก้มหน้าก้มตา เหลาเส้นตอกงวนอยู่ นางลาลุกไปแล้ว ชั่วขนาดหนึ่งที่ใบไม้ร่วงพลอยๆ ก็มีเสียงกระอึกกระแอมดังมาอีก แกเงยหน้าขึ้นและอุทาน บุญทา บุญทาผอมดำและหนวดเครารุงรังเดินมา ช่วงที่มีปอยนั้นมันไม่อยู่ ต้องไปซื้อเครื่องสีอะไรไม่รู้ที่เมืองใต้ พอมันกลับมาวันนั้น อีล่าก็หนีไปวันนั้น ลุงตุ่นละอายแก่มันยิ่งนัก แกก้มหน้าลง แสงล่ากลับมาแล้วหรือลุง มาแล้ว แกตอบอ้อมแอม มันท้องด้วยใช่ไหม ลุงเสียใจบุญทา แกหลบตาลง ลูกลุงมันไม่รักดี ถ้ามันท้อง บุญทาพูดทิ้งค้างแล้วล้วงบุหรี่ยู่ยี่ออกมาสูบ ทำไมหือบุญทา คำเก่าโบราณว่า เอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม มักเสียใจภายหลัง ลุงตุ่นเงยหน้าขึ้น ตาเป็นประกาย